แล้วแต่พอดีว่ามันมาเกิดเรื่องเปิดด่านพอดีไงโอ้โหโดนโจมตีแบบหนักมากนะคือบิ๊กเล็กบอกว่าเนี่ยเป็นการทัวร์ลงที่หนักที่สุดตั้งแต่ผมเคยโดนมาเลยอ่ะ
อืม ครับ ก็ลองดูไทม์ไลน์นะ
ค่ะ
เออ
คุณอนุทินเปิดตัวบิ๊กเล็กวันอังคาร
อืม
วันพุธ
ไปไปไปประชุมเออ
แถลงเรื่องเปิดปิดด่าน ทัวร์ก็ลงตั้งแต่คืนนั้นเลย
ใช่
วันเดียวหลังเปิดตัว
ซึ่งซึ่งต้องบอกนะว่าพี่อ่ะพี่ก็ดูตอนไลฟ์สดไลฟ์สดที่พลเอกณัฐพลแถลงนะประชุม จี บี ซี ที่เกาะกงแล้วก็ข้ามมาแถลงที่จังหวัดตราดซึ่งอ่าห้าข้อเนี่ยต้องบอกว่าคือพลเอกณัฐพลท่านอาจจะเป็นคนเก่งเก่งแบบฉลาดเพราะว่าเป็นหัวสายบุญอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าคืออาจจะแบบไม่ได้ปูความคิดให้กับคนฟังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพลเอกณัฐพลเนี่ยไม่ได้ไปบอกว่าต้องทำหนึ่งถึงสี่ข้อให้ได้ก่อนนะแล้วถึงจะไปข้อห้า
ครับ อืม
อ
อืม
คือท่านไม่ได้พูดืชัดเจนแบบนั้น
ม
ใช่ท่านท่านพูดว่าเออก็เป็นแผนที่เตรียม
เป็นแนวคิด
ใช่ก็
จะคุย
เป็นแนวคิด
คือให้ไปคุยกันภายในเท่าไหร่
ใช่
กี่อาทิตย์น่ะตั้งคณะทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
คือประชาชนบอกอ่าเป็นแผนแผนของพรุ่งนี้หรือเปล่า
เออ
<laughs> หรือแผนของวันไหนเออ
เออ หรือบางคนบอก
ใช่
เอ้ยท่านพลาดหรือเปล่าที่อยู่ดีท่านไปตกลงเรื่องจะเปิดด่านนะ
ไม่รู้
ถึงแม้ยังไม่เปิดจริง แต่ไปพูดแบบนั้นทั้งๆที่ โอ้โห กัมพูชาก็ยังไว้ใจไม่
ครับ